ย้ำอีกครั้งนะครับ SC2 และ SC3 Class A Warm Up Lap 2 รอบ Warm Up Lap 2 รอบจำนวนการแข่งขัน 12 รอบเท่าเดิมโอ้ อะไรมันเต็มเลข 2 เต็มไปหมด หมายเลข 53 ครับพรพจน์เรืองกรีครับ ยังไม่มารายงานตัวที่ป่าทางพิษตอนนี้นี่เหลืออีกแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ ด่วนเลยนะฮะ รถในรุ่นของนินจา 250 และ 300A ครับนักแข่งรถแข่งเตรียมตัวให้พร้อม เรียบร้อย ลดลงเรียบร้อยครับตอนนี้ป่าทางพิษเหลือเวลาอีก3 นาทีป่าทางพิษจะปิด เอา ดูบรรยากาศใน grid start ขณะนี้ครับนี่หมายเลข19ครับ ธีรพลว่องสาริกิจ 88 ครับเอกพงษ์คำเรืองศรีครับอ่ะ ไหนๆไหนๆเดี๋ยวไล่ grid start กันสักนิดหนึ่งก่อนในรุ่นของ Ninja ZX-10 R ST2 และ ST3 Class A นะครับ Pole Sitter หรือ Pole Position grid start ลำดับที่ 1 ครับหมายเลข 52 พัชรวัฒน์ธนทรัพย์วรากรจากมอโตอฮอลิกพัทเรซซิ่ง อันดับที่ 2 เป็นหมายเลข 64 ครับชวันเรืองทรัพย์อเนกจาก Everest Project Project X Mobile 1 ครับ อันดับที่ 3 หมายเลข 99 อนันต์เปลื้องสายจาก SPW อันดับที่ 4 ธีรพลว่องสาลิกิต NDL Moritech Kawai Racing Team อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 88 เอกพงษ์คำเลืองศรี Moto Aholic Upgrade by Racing Team นะครับ อันดับที่ 6 หมายเลข 22 อภิชาติสริกาครับ NDL Moritech Kawai Racing Team กิซ่าลำดับที่ 7 หมายเลข 53 พรพจน์เรืองกรีครับ เรซอย Racing Team อันดับที่ 8 หมายเลข 18 อภิเชษฐ์ล่ำสันครับจาก NM Bike โคราช และกิจสตาร์ระดับที่ 9 ครับ หมายเลข 999 อดิศรอุดมทีคาสิริจากคอ Motorsport Thailand นี่เป็นทั้งหมด 9 คันครับสำหรับรถที่จะลงทำการแข่งขันในขณะนี้ นี่ครับบรรยากาศของภาพกว้างๆนะครับตัวของสนาม ต่อครับต่อ เดี๋ยวนะไลฟ์มันขึ้นแล้วเหรอครับไลฟ์มันยังไม่ขึ้นนะ ยังครับยังเขายังปรับปรุงระบบอยู่ครับ ป้าย 5 นาที แจ้งเป็นข้อมูลนะครับตอนนี้ระบบรัง live streaming กำลังปรับปรุงระบบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราชมกันแบบสดๆในสนามกันนะ เล่นกันสดๆกันเลยทีเดียวตอนนี้ กองเชียร์ทางบ้านก็ฝากส่งเสียงเชียร์กันมาสำหรับอนันต์เปลื้องสายหรือพี่เปียก037สนามนี้ไม่รู้ไปเกียร์ไปกินอะไรมา qualify อันดับ3เนี่ย ที่3ใน ST3A ด้วยนะ นี่ถ้าสมมุติออกรอบแรกปะเปียกชิงซัด holeshot เข้าไปเนี่ย สนุกนะวันนี้ แต่ที่แน่ๆครับคนอื่นๆอย่างพัชรวัฒน์เองอย่างชวันเลืองทรัพย์อเนกอีรพลว่องสาริกิตเองเนี่ย4คันหน้านี่ผมพูดเลยว่าไม่ธรรมดา เรื่องกระดูกพี่เปียกอาจจะสู้ไม่ไหวแต่เรื่องใจเขาเต็มร้อยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ warm up lap 2 รอบนะครับ ตามหลังรถ pace car จาก YSS นะครับ warm up lap 2 รอบ กลับมาจอดที่เดิมสตาร์ทด้วยสัญญาณไฟครับ ไฟติดแล้วดับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ใครออกก่อน jump start รอบการแข่งขัน 12 รอบคงเดิมครับ ตอนนี้ป้าย 3 นาที ร่มออกพริตตี้ออกเหลือทีมงานไว้1คนประจำรถ ฝากดูแลมิกกี้ผมด้วยนะ